ท่านอาจารย์ต่อท่านบอกว่าพูดตรงนี้หน่อยที่บอกว่าบุคคลผู้ที่ใช้ศีลชำระปัญญา กับใช้ปัญญาชำระศีลใช่ไหม ที่เขาบอกว่าไม่มีศีลได้ไหมนะครับ ศีลชำระปัญญาก็มีนะเพราะว่าบุคคลผู้ที่รักษาศีลมาตลอด60 ปี 80 ปีระลึกถึงศีลของตนแล้วเห็นศีลของตนหมดจดนะครับ แล้วก็อาศัยศีลนั้นแล้วก็เจริญวิปัสสนาบรรลุธรรมก็มีนะท่านก็บอกบุคคลประเภทนี้ชื่อว่าอาศัยศีลชำระปัญญานะครับ ตั้งแต่เป็นปุถุชนนั่นแหละ รักษาศีลมาอย่างดีเลยนะครับก็มีอยู่ ส่วนบุคคลผู้อาศัยปัญญาชำระศีลก็มี ท่านบอกว่ามีสำหรับใคร มีสำหรับอุคติตัญญูผู้ที่รู้เร็ว เพียงแค่อาศัยหัวข้อธรรมก็สามารถ บรรลุธรรมได้แล้วไม่ต้องขยายนะครับ ท่านผู้นั้นชำระศีลด้วยปัญญาในที่สุดแห่งการฟังคาถาเพียงแค่4 บาทเพราะเป็นอุคติตัญญูและก็บรรลุพระอรหันต์พร้อมทั้งปฏิสัมภิทานะครับถ้าเราดูตามลำดับอย่างนี้มันเหมือนกับว่าเอ้าไม่ต้องมีศีลก็ได้นี่ ทำนองนั้นนะเนาะ แต่ว่าท่านจะพูดถึงปัญญาที่เกิดขึ้นในขณะนั้นมันก็มีสุตตมยปัญญา จินตามยปัญญาแล้วก็ภาวนามยปัญญาใช่ไหมครับ มันมีอยู่ทั้ง3ปัญญาเนี่ย ผู้ที่บรรลุเร็วท่านอาศัยหัวข้อ แล้วก็ใช้ปัญญาชำระศีลท่านก็พูดถึงว่าปัญญาที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยการ ฟังคาถานั่นแหละ แล้วก็ชำระศีล ไม่ได้หมายถึงว่าบรรลุพระอรหันต์พร้อมกับได้ศีลตอนนั้นนะก่อนหน้านี้ไม่มี นะครับเพราะว่าถ้าเราคิดอย่างนี้ตามลำดับแห่งวิสุทธิเราก็จะขัดไปคือไม่ได้ชำระศีลมาตั้งแต่ต้น เหมือนสันติมหาอมาตย์ไม่ได้มีแต่เพราะตัวเองเป็นผู้ที่มีปัญญาฟังธรรมก็อาศัยการ เข้าใจในธรรมนั้นชำระศีลของตนให้หมดจดแล้วก็บรรลุพระอรหันต์ ท่านก็พูดอย่างนี้ถ้าดูตามนี้นะครับ
อันนี้ก็เพิ่มเติม ตามที่คุยเรื่องทำไมเมาแล้วก็บรรลุธรรมได้ใช่ไหมฮะ ก็นิมนต์อาจารย์ตอบช่วย เพิ่มเติมให้เกิดความกระจ่างยิ่งขึ้นนะครับ
มันมีตรงนี้ท่านยกตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องของสนติมหาอมาตย์ใช่ไหมครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าคาถาที่ท่านฟังบาทเดียวเราท่านบรรลุเนี่ย คือในขณะนั้นน่ะ ศีลของท่านที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยปัญญาชำระมันมีในระยะสั้น คือไม่ได้รักษามายาวนานเหมือนกับรูปแรก60 ปี 80 ปีนะ องค์นั้นน่ะ ที่บรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมกับปฏิสัมภิทาก่อนที่ท่านจะมรณภาพอันนั้นคือท่านรักษาศีล มายาวนาน สรุปก็คือสองท่านเนี้ย ก็อาศัยศีลด้วยกันนั่นแหละแต่เพียงว่ารูปแรก ศีลเนี่ยมายาวนานนำหน้าเป็นประธานศีลนั้นก็เป็นปัจจัยแก่ ปัญญา แต่รูปหลังเนี่ย ปัญญานำหน้าเป็นประธาน ปัญญานั้นก็เลยเป็นผู้ชำระศีลเพราะอาศัยศีลในระยะสั้นในขณะที่มีการฟังธรรม มีการสำรวมถ้าไม่อย่างนั้นมันจะขัดหลักของวิสุทธิ7ต้องอาศัยศีลและวิสุทธิเป็นเบื้องต้น นะครับและอย่างหนึ่งก็คือว่า คือถ้าไม่เอาศีลเลยนี่นะ ศีลบารมีก็ไม่จำเป็นนะ ไม่ต้องใช้ ใช่ไหมไม่ต้องใช้เลยคนที่สั่งสมบารมีที่จะเป็นพุทธเจ้าก็ดี พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ดีหรือว่าอริยสาวกก็ต้องในส่วนของอาศัยศีลนี่แหละเป็น บาทฐานเป็นเบื้องต้นแล้วก็เกี่ยวเนื่องกับกิเลส3ประการด้วย อยู่ๆคุณจะ อาศัยสมาธิกำจัดปริยุทธานกิเลสอาศัยปัญญากำจัดอนุสัยกิเลสโดยที่ไม่มีศีลกำจัดไอวิติกมกิเลสที่เป็นกิเลสอย่างหยาบ มันก็ไม่ใช่ฐานะเพราะกายวาจาก็ยังสำรวมไม่ได้ใจจะสำรวมได้ยังไง มันจะมีความเกี่ยวเนื่องกับกิเลส3ระดับด้วย ฉะนั้น ก็ เกี่ยวกับเรื่องของศีลเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้อง รักษาแล้วใครล่ะครับบัญญัติพระพุทธเจ้านะ ใครจะรู้เกินพระพุทธเจ้าครับปฏิโมกขสังวรเนี่ยไม่มีใครบัญญัติได้นะมีแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าศีลไม่จำเป็นนะพระองค์ก็ไม่ต้องบัญญัติศีลแล้วครับ นะก็เอาแค่สมาธิกับ ปัญญาพอวินัยปิฎกก็ตัดทิ้งได้เลย แล้วพวกเราจะอยู่ยังไง นุ่งห่มยังไง นะครับมันก็ไม่มีข้อวัดปฏิบัตินะฮะอย่างนี้นะชีวิตของพระก็เลย เสมอกับโยมไปเลย โดยปริยาย มันก็จะเป็นอย่างนี้ไป ต้องอาศัยในส่วน ของศีลนี่นะเป็นเบื้องต้นนะครับ
นี่ก็ขอบคุณนะครับ อาจารย์อัมพรก็ได้แง่มุมอีกฮะเสริมอีกครับนิมนต์
ครับคือในที่นี้ที่ท่านบอกว่าอาศัย ปัญญาชำระศีลเนี่ย ท่านพูดลงไปเลยว่าสำหรับบุคคลผู้ที่เป็นอุคติตัญญู คนที่เขามีปัญญามากนะครับ เขาสามารถที่จะชำระศีลได้รวดเร็วในขณะนั้นๆ นะจึงจะสามารถทำได้ท่านไม่ได้กล่าวถึงคนอื่นท่านก็ยกถึง สันตติมหาอมาตย์นั่นแหละนะครับเพราะว่าฟังคาถาเพียงแค่ บาทคาถา4 บาทเองนะครับก็บรรลุธรรมแล้ว
ขอขอบคุณท่านพระอาจารย์ พระมหาทั้งสามที่ได้ให้ความรู้นะสำคัญมากนะ คนที่มีความสงสัยแล้ว ไม่มีคนแก้เนี่ยมันเป็นปัญหารุงรังหัวใจเหลือเกินนะ พระใหม่ก็ตามพระเก่าก็ตามบางที แง่มุมบางแง่มุมเนี่ยพอเรามาฟังมันได้ ข้อคิดใหม่ๆขึ้นมา เราขอขอบพระคุณท่านมหาทั้งสามรูป ท่านมหาสมบูรณ์ ฉนฺทโกท่านมหา อัมพรท่านมหาแซมอนุโมทนาบุญกับ เพื่อนสัตธมิกทุกรูป ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านขอเจริญพร ญาติโยม ทุกรูปทุกนาม ที่ได้มาร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรม โดยการฟังหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเรามีบุญเหลือเกิน นะที่ได้มีท่านผู้มีความรู้ได้มา ชี้แจงแถลงไขให้เราได้เกิดปัญญา ตามหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ขอ อนุโมทนาบุญท่านนี้ของอิงคุณพระศรีรัตนตรัยประกอบกับบุญกุศลทั้งหลายที่ทุกท่านได้สั่งสมอบรมมาจงบรมก็เป็นตบะเดชะ พระปัจจัยอุดหนุนเสริมส่งให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง คิดปรารถนาสิ่งใดที่ดีงามขอจงสมความมุ่งมั่นปรารถนาโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเถิด